นี่เป็นสมัยอยุธยา นะพระยอดธงเนี่ยเป็นพระสำคัญของถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของเมืองอโยธยาคือ พระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับ ไม่ค่อยชัดเนี่ยนะครับอือ เอ๊ะทำไมไม่ชัด ธรรมดาจะชัด วันนี้ไม่ได้เอาลงไปใน iPad เออกล้องทำไมขยับอย่างนี้ <laughs> งง เดี๋ยวนะครับ ผมจะตั้งกล้องไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด อ๋อ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งคือพระยอดธงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยประวัติกันนิดหน่อยยอดธงเนื้อทองคำสมัยอยุธยานะครับ ก็จะมี อ่า อ๋อไฟอยู่ที่ไฟ พระยอดธงแห่ง เมืองอยุธยาซึ่งเป็นพระเครื่องที่สำคัญนะครับอีกองค์หนึ่งครับ ได้แสดงให้เห็นถึงลักษณะต่างๆของพระยอดธง ของกุเมืองอยุธยาดัง เนี่ยนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับจะ คล้ายพระบูชานะครับจะคล้ายพระบูชามากคือย่อจากพระบูชานั่นเองนะ แต่ยอดธงของเมืองนี้จะมีขนาดเล็กนิยมนำมาห้อยคอกันคือจะมีฐานพระส่วนใหญ่จะมีฐานพระแล้วก็เนี่ยครับฐานจะเป็นทองเป็นเงินแล้วก็อุดด้วยข้างนะฮะแล้วก็ดึงออกมาก็จะมีเดือยนะฮะ คือขนาดเล็กเนี่ยที่นิยมมาห้อยคอเชื่อกันว่า ผู้ที่ ผู้ใดมีไว้จะมีชัยชนะทุกประการเพราะพระยอดธงอยุธยานี้สร้างไว้หลายเนื้อด้วยกันเช่นเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อสำริดและเนื้อชินนะครับ ส่วนพิมพ์ที่แบบรอยองค์ที่มี ที่ก้นส่วนมากจะมีก้านยื่นออกมาเป็นเอกลักษณ์ของพระยอดธงนะฮะคือก้านเนี่ยก็คือชนวนทองคำที่เทเนี่ยครับที่เหน็บ เข้าไปในนี้ตอน ยังไม่ยังร้อนๆอยู่แล้วก็ใช้ข้างนะฮะอุดแล้วก็จะอยู่นะฮะนี่ดึงออกมาก็จะเป็นเดือยส่วนเดือยเนี่ยนะครับจะมีเดือยเดียวสองเดือยแต่ส่วนองค์เนี้ยเหมือนเป็นมีสามเดือย นะครับบางบางองค์ก็จะเดือยยาวแล้วก็ถูกตัดไปแล้วก็สวมอยู่ใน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 ฐานที่เป็นเงินหรือว่าเป็นทองหรือเป็นเป็นนาคเนี่ยครับ เอ๊เดี๋ยวนะ มันวืบวาบวืบวาบนะครับ แบบลอยองค์นะส่วนมากก็จะมีก้านยืนแต่นี่นี่ก็มีก้านนะครับแต่ว่าก้านเนี่ยก็จะพับเข้าไปนี่นะครับ บางบางบางท่านเจ้าของก็จะพับเข้าไปด้านในนะฮะเพื่อไม่ให้ยื่นออกมาเพื่อทำตลับห้อย บางคนก็จะทำตลับปิดจริงๆแล้วอีกองค์หนึ่งวันนี้ พอดี มีคนเช่าไปนะผมก็อยากจะจะเอามาให้ดูอยู่แล้วนะครับเอ๊ะกล้องทำไมเป็น เดี๋ยวนะครับ ทำไมมันวูบวาบวูบวาบกล้อง
มันกดกดกดโฟกัสที่รูปอะ ถ้าจับขาวกดโฟกัสได้ไหม ไม่ได้
วูบวาบวูบวาบ
ได้ไหม
อืม นั่งได้นะ มันอยู่ที่ไฟ โทษทีนะครับท่านผู้ชมพอดีผมอยากให้ท่าน เห็นว่าไงครับดำหน้าวัวเข้ามาแล้วนะครับ ยัง ยังไม่มี เงียบเลยคุณดำว่างัวสบายแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเอามาชมกันต่อนะครับ คือพระยอดธงเนี่ยนะครับลักษณะของพระยอดธงเนี่ยจะมีแบบปางมารวิชัย มารวิชัยก็คือนี่ครับสะดุ้งมารนะฮะ มือมือจะไม่ประสานกัน นี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ท่านผู้ชมชม เดี๋ยว ครับ ปางมารวิชัย ปางมารวิชัยก็คือสะดุ้งมาร นะฮะมือจะมาที่หน้าตักส่วนอีกมือหนึ่งจะมาจับที่หัวเข่านะครับด้านนี้ นะขัดตมาดจะบังแล้วแต่ขัดเพชรนะฮะนี่ขัดเพชรขัดตมาดเพชร ยอดธงอยู่ที่น้ำหนักนะฮะแล้วก็การตกแต่งเนี่ย จะหูเหมือนจะคล้ายๆนะครับเหมือนหูคนเลยนะครับ คือบางทีพระยอดธงเนี่ยสร้างมารัชกาลก็สร้างนะฮะแล้วรัตนโกสินทร์ก็สร้าง สมัยอยุธยาเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำที่ สวยงามแล้วก็เป็นทองคำที่บริสุทธิ์จริงๆ นะฮะแล้วก็จะมีรอยเกา แต่งสังกตินะครับอย่างนี้ครับอยุธยาเนี่ยจะแต่ง ส่วนก้นนี้ก็เป็นข้างที่ไว้อุดที่กับฐานพระเพื่อให้ยึดอยู่นะฮะนี่คือภูมิปัญญาไทยบางองค์ก็ไม่แต่งนะฮะบางองค์ก็แต่ง แต่งก็จะธรรมชาตินะฮะ ส่วน ปางสมาธิ นะครับมีปางสมาธินะครับ นี่นี่ก็ปางสมาธิสมาธิก็มือจะมาประสานกันนะขัดสมาธิเพชรเหมือนกัน แล้วอยู่ที่แต่งอันนี้ก็ที่ตาก็จะมีเบิกเนตรไว้นะครับบางองค์ฝังพลอยฝังเพชร แล้วแต่จินตนาการของช่างสมัยโบราณที่ทำไว้ บ่งบอกถึงอายุความเก่านะฮะ สวยงามมากพระยอดธงเป็นพระสำคัญนะฮะ ส่วนก็จะมีปางยกมือเดียวยกสองมืออย่างองค์นี้จะยกมือเดียวคือปางเนี่ยนะครับยกมือเดียว แบบถ้ายกสองมือก็แบบห้ามสมุทรแล้วก็มีปางสายญาติอีกด้วยนะครับบางองค์นะพระจะประทับอยู่บนฐานทองคำอันนี้เป็นฐานบุกทองคำนะแล้วก็ฐานนาคหรือฐานเงินส่วนใหญ่จะเจอเป็นฐานเงินสารทองคำจะจะมีน้อยนะฮะ ส่วนมากพบจะบรรจุอยู่ตามเจดีย์เก่าหรือพบใต้ฐานพระนะฮะอย่างกับวัดบ้านกลิ้งนะฮะที่เจอพระขุนแผนเคลือบก็จะมีพระยอดธงอยู่ในนั้นนะบางบางส่วนผมเคยได้ซื้อมานะครับ ก็กู่วัดบ้านกิ้งที่ขึ้นขุนแผนเคลือบแล้วก็วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะวัดไก่เตี้ยวัดลาดบูรณะนะฮะวัดมงคลบพิตรพวกนี้มีพระยอดธงหมดนะครับเช่นกู่วัดลาดบูรณะเลยนะครับคือศิลปะของสมัยอยุธยาเนี่ยกษัตริย์เรามีสามสิบกว่าพระองค์นะครับเป็นการสร้างพระนะสืบทอดศาสนานะฮะ ถือว่าพระเครื่องของเมืองอยุธยาเนี่ยท่านขลังจริงๆเพราะแต่ละอาจารย์ผู้ ยิ่งยงสมัยนั้นน่ะต่างก็เก่งกล้าอาคมยิ่งนักนะครับ จะว่าพายุแห่งสงครามหรือซึ่งพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาของสมัยอยุธยานั้นน่ะเป็นเหตุให้วิทยาการด้านไสยศาสตร์นะฮะ นะครับพลอยลุกหน้าตามไปด้วย ก็ว่าได้นะครับดังนั้นพระเครื่องแต่ละกุที่ท่านได้ร่วมกันปลุกเสกจึงทรงไว้ซึ่งอานุภาพนะฮะได้อย่างมหัศจรรย์ และยังเต็มไปด้วยพลังของอาคมอันขลังซึ่งผนึกอยู่กับพระเครื่องนั้นๆนะครับมาจนถึงปัจจุบันโดยไม่ได้เสื่อมคลายเลยนะครับแต่ที่นิยมกันมากก็จะเป็นกุวัดไก่เตี้ยส่วนพุทธคุณดีด้าน มีอำนาจบารมีแคล้วคลาดและชัยชนะ นะเป็นตามแรงอธิษฐานเลยนะครับส่วนพระยอดธงนี้เป็นพระสำคัญ แต่ถ้าเกิดอย่างเมืองเขมรเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี หนุมานนะฮะเป็นรูปหนุมานหรือเป็นรูปยักษ์หนุมานชี้นิ้วนะยืนอยู่บนยอดธงนะฮะคือเป็นสัญลักษณ์ในการชัยชนะที่จะออกศึกแต่ว่าเมืองไทยเราเนี่ยจะใช้ยอดธงเนี่ยนะครับพระพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระยอดธงเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นพระพุทธรูปนะครับที่สร้างขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยครับเหมือนพระพุทธรูปสร้างขึ้นมาเพื่อประดิษฐานบนปลายธงของกองทัพเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ นะครับแต่ก็ไม่ได้ปรากฏชัดเจนนะครับแต่ในส่วนของพระพุทธรูปยอดธงขนาดเล็กที่พบตามกุต่างๆเนี่ยก็เชื่อกันว่าเป็นคติการสร้างแบบเดียวกันในส่วนเดือยนะฮะเดือยที่ ที่ใต้ฐานเดิมเนี่ยคือเป็นชนวนน้ำทองนั่นเองครับการเททองแล้วก็บางบางองค์ก็ตัดออกบางองค์ไม่ได้ตัดต่อออกนะฮะ เป็นชนวนน้ำทองในการเททองหล่อพระพุทธรูป หรือเรียกกันว่าก้านชนวนนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยก้านชนวนอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก้านชนวนนี้ไม่ได้ตัดก็จะยื่นออกมาเพื่อไปเสียบอยู่กับฐานพระหรือไปเสียบอยู่บนเสาธงชัยที่จะออกศึกอะไรเนี่ยครับก็เป็นที่นิยมหลังจากหล่อเสร็จแล้วไม่ได้ตัดออกอ่ะนะครับจึงเหลือแกนโผล่ออกมานะฮะบางองค์ก็หนึ่งก้านสองก้านสามก้านนะครับอย่างองค์นี้มีสามก้านนะฮะบางองค์ก็มีสองก้านคือสองข้างนี่ก็คือความสำคัญนะพระยอดธงถือว่าเป็นพระที่สำคัญอีกองค์หนึ่งของของประวัติศาสตร์เลยจริงๆนะวันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมและได้รู้ประวัติความเป็นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นความรู้เก็บความรู้พระยอดธงก็มีเก๊เยอะนะครับต้องดูนะสมัยอยุธยาเนี่ยไม่ธรรมดาหรอกครับเพราะว่าพระค่อนข้างจะมีราคาแต่บุทองอย่างเงี้ยก็หายากนะครับฐานโดยมากจะบุทองบุเงินบุนาคนะก็เป็นความรู้นะฮะท่านใดมีพระยอดธงอยู่ในมือนะอย่างเงี้ยก็มีราคานะครับตอนนี้ นะครับถ้าเป็นยุคเก่าสวยงามมากก็อยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมและได้เรียนรู้นะครับได้ศึกษานะฮะบางท่านมีอยู่นะฮะถือว่าเป็นพระสำคัญแล้วก็เป็นสิริมงคลกับการใช้จริงๆ